อ้าวบันทึกแล้วเหรอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ Earn ก็จะมา ให้เพื่อนๆดูอะไรบางอย่างนะคะ กดไปที่ไลน์เลย นะคะ อันนี้คือคุยกับเพื่อนนั่นเอง ทางไหนนะ ตามสบายจ้าไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ รักนะเจ๊เจ๊ นี่นะคะ อันนี้คือคุยกับเพื่อนอยู่นะ นี่นะคะ มองไปตรงจุดสี่จุดตรงจมูกในหลวงนะคะ แล้วก็ จ้องไว้ 30 วินะคะ แล้วให้หันหน้าไปทางฝาผนังพร้อม ฝาผนังนะคะ พร้อมกับกระพริบตาทีๆนะคะ เอาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ นี่ด้วยนะคะ มองไปตรงฝาผนังนะคะ ตอนนี้ Earn เห็นรูปแล้ว Earn รู้สึกยังไงก็ไม่รู้อ่ะ โอเค พอหรือยังจ้า เพื่อนบอกว่าแค่15วิก็มันก็เห็นแล้วนะ โอเค ก็รีบแคปหน้าจอเลยนะ นะคะ ถ่ายรูปอีก <laughs> นะคะ ก็มันก็แบบขนลุกยังไงก็ไม่รู้นะ ก็เราแพ็คพัสดุให้แล้วนะคะ ผึ้งลพบุรีก็ มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็จะมา อุ้ย อะไรอ่ะ นี่นะคะ โอ้โห นี่หรือบางกอกนะคะ <laughs> ก็ขอจบคลิปลงไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด